สวัสดีครับอยู่กับผมครับ Surachai ชีวิตธรรมดาครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปจังหวัดจันทบุรีครับ จะพาทุกคนหลบหนีความวุ่นวาย หลบมาพักผ่อนผ่อนคลายกัน เอาตัวแช่น้ำเย็นๆให้สบาย พื้นที่ตรงนี้มีเนื้อที่มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ครับ ที่นี่คือ ลานกางเต็นท์กำนันต้นครับ ที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยครับ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านบนนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ส่วนด้านบน วันนี้ก็ไม่เยอะมากนะครับ กว้างขวางเลยนะฮะใช้ได้
ทางลานยังได้จัดเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ เครื่องหยอดน้ำแข็งหยอดเหรียญ และที่ล้างจาน ซิงค์น้ำ ไว้รองรับนักท่องเที่ยวอย่างครบครันเลยทีเดียวเลยครับที่นี่ ทางลานได้จัดห้องน้ำสะอาดสะอาด แยกหญิงแยกชาย ไว้รองรับสำหรับทุกคนในกรณีที่ต้องใช้ห้องน้ำในกิจกรรมที่มานอน camp ที่นี่ด้วยครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันหนักจนเกินไป สายน้ำและธรรมชาติจะช่วยบำบัดครับ
I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you
ทางลานได้จัดพื้นที่ส่วนกลาง ไว้สำหรับทุกคนได้เข้ามาใช้พื้นที่ร่วมกันได้ด้วยครับ
Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night.
เมื่อเราเดินเข้ามาในคาเฟ่แล้วนะครับ และเรามองออกไปด้านนอกเนี่ยนะครับ ก็จะเห็น วิวน้ำตกนะครับ ที่สวยงามที่จัดไว้ลงตัว ต้นไม้ใหญ่ ที่ยืนตระหง่านหน้าคาเฟ่ของเรานี่เองนะครับ
Take me away. I wanna run to you every night.
โอเค เมนูที่นี่แนะนำมีอะไรบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นเมนูที่บาริสต้าชอบอาจจะเป็นมอคค่าครับเพราะว่ามีความหอมของโกโก้ด้วยแล้วก็มัน หอมกาแฟกลมกล่อมดีครับ
โอเคเนาะนะมาที่นี่ก็ห้ามพลาดเนาะเมนูมอคค่ามอคค่าเย็นเนาะ
มอคค่าเย็น ครับ
มาที่นี่แล้วลานกำนันต้นนะครับ
อร่อยครับ
อร่อยเนาะสดชื่นนะครับขอบคุณ
อร่อย บาริสต้าชอบครับ
วลิตาชอบ <laughs> โอเคขอบคุณครับ อันนี้ผมมาถึงผมก็ทำการ set up เต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าทิศเหนือเนี่ยนะครับ จะ ไปทางด้านนี้นะทิศเหนือนะครับทิศเหนือจะไปทางด้านนี้นะครับทิศเหนือ นะครับเดี๋ยวหันหัวทางด้านนี้ นะ อันนู้นทิศใต้ นะครับ ก็ อากาศเริ่มเย็นนะครับปัญหาคืออากาศเริ่มเย็นแล้วตอนนี้ นะเริ่มเย็น บรรยากาศดีนะครับ น้ำใส นะครับเดี๋ยวเล่นน้ำก่อนดีกว่านะครับต้องขอเล่นน้ำก่อนนะ
Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every
อันนี้เราก็เป็นมื้อเย็นของผมนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลานอนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเต็นท์นะครับ อยู่ใน rooftop tent นะครับ ในห้องนอนเนาะ อันนี้ก็จะสบายหน่อยนะครับ นอนสบายเนาะ กว้างขวางนะครับ ตรงนี้นอนได้สองคนนะ สบายๆนะครับ ก็ขอพักผ่อนก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ โอ้ย เมื่อคืนนอนฟังเสียงลำธารทั้งคืนสบายนะครับ หลับสบายมากเลยนะครับ นอน นอนอยู่ในเต็นท์นี่ก็เพลินมากเลยนะครับ นอนฟังเสียงลำธารนะครับ ตอนเช้านะครับ นี่ก็เช้าแล้วนะครับ เอ๊นะครับ เดี๋ยวลองไปเดินดูเนาะเช้านะครับ บรรยากาศที่นี่ก็ น่าจะพาเด็กมาเล่นน้ำนะเด็กใครมีเด็กๆอะครับ พามาเล่นน้ำได้ก็น้ำไม่ลึกนะครับ น้ำไม่ลึก แล้วก็ มีพื้นที่นะครับ พื้นที่กว้างขวางเลยนะครับ ลานกำ
นันต้นค่ะ
แฟนกำนันต้นเนาะเออแรงบันดาลใจอะที่เปิดที่ลานนี่เป็นไงครับ มาจากไหนฮะแรงบันดาลใจหรือ
ก็ กำนันก็ได้ซื้อรถเนาะซื้อรถออฟโรดมานี่แหละ แล้วก็มีเอ่อเอ่อ เอ ดี เอ็ม มาช่วยทำเกี่ยวกับซ่อมรถ
ครับ
แล้วก็เลยบอกว่ามาขอนอนที่สวนกำนันหน่อย
ครับ
พอมานอนปุ๊บก็เจอแบบโอ้โหบรรยากาศแบบที่เขาชอบ
ครับ
เขาบอกกำนันเปิดลานเลยไอ้เราก็ยังไม่รู้จักว่าลานอ่ะกางเต็นท์มันเป็นยังไงเนาะ
ครับผม
เราเองก็ฟังจากเขาแล้วก็ศึกษามาเรื่อยๆก็ปรับพื้นที่เขาก็บอกอย่างนี้อย่างนี้เขาก็นี้ก็คืออยากจะให้ชาวลานที่ชอบบรรยากาศธรรมชาติ
ครับ
แล้วก็ ผสมผสานคือลานเราสามารถแบบว่า ทั้ง ยังไงอะบอกไม่ถูกอะเนาะแบบว่ามีทั้งปรับพื้นที่แล้วไม่ใช่ดิบๆอย่างเดียวแบบ สามารถ มีสวนป่า adapt มาเป็นน้ำตกมีคาเฟ่มีให้กับ สาวๆถ่ายรูปเช็คอินอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
บอกพิกัดหน่อยครับพิกัดอยู่ที่ไหนครับ
พิกัดคือหมู่หนึ่งบ้านจันเขมตอนนี้เราได้ทำห้องน้ำเพิ่ม สำหรับ ชาว camp ที่เข้ามาเพราะว่า จำนวนเริ่มมากขึ้นก็กลัวจะไม่พอ
การจองจองยังไงครับผมที่นี่
การจองก็คือขอ จองผ่านเพจของลานกางเต็นท์สวนกำนันต้นนะคะ
ครับ ครับเนาะโอ้เข้าไปในเพจได้เลยเนาะ
เข้าไปในเพจได้เลย้ค่ะ
โอ นะครับก็จะเห็นว่าโอ้มีคนมาเที่ยวเยอะเลยนะครับที่นี่
ติดต่อของทางร้านนะคะ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า สอง ห้า ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะ
Take me away. I wanna run to you every night.
เป็นกำลังใจให้กันครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยครับ